อันพักอันพักหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันค้างนะทุกคน ไม่ต้องสนใจนะทุกคนมันค้างมันค้าง ไม่ต้องสนใจคนคนมันค้างมันค้างเฉย เราก็จะมาอยู่หน้า Roblox นี้เพราะว่าเมื่อกี้เราอันนี้เพิ่งมา เมื่อกี้มันตัดไปนะทุกคนก็ไม่เป็นไรเราจะมาต่อ part สองอันนี้ part สองนะทุกคนแต่แป๊บนึงเราขออนุญาตเข้า map ก่อนนะ ทุกคนเราเข้า map อีเวทมาแล้วนะคะ เราจะจะเลเวลแค่นี้เองนะทุกคนเราจะเข้าไปเล่นกัน step แล้วค่อยเราจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนอย่าว่ากันเด้อ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเน็ตช้า นะคะทุกคน ถ้าทุกคนนี่ก็ขอโทษด้วยนะ เออตกใจ วิ่ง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  จุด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  เอามาช้าเพื่อเราอาจจะไม่ได้ติดที่หนึ่งนะทุกคน นี่ไงคนเสียชีวิตอยู่นี่ อุ้ย ตกใจหมดเลยทุกคน อุ้ยนี่ไงเขาเขียนยังไง เอ่อทุกคนรอต่อพักเอ่อพักสามทุกคน เราจะเล่นให้ดูเป็นคร่าวๆนิดนึง รอต่อพักสามนะเราจะให้ให้ดูแป๊บเดียว เพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปทำอะไรไอ้นี่แล้วนะคน อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะ แต่ก็จะมาลงทุกวัน
Times
อาจจะอาจจะนะอาจจะนะ
Sixteen times the detail. Sixteen times the detail. Sixteen times the detail.
สเต็ปเรายังไม่ได้อัด สเต็ปเราอาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะทุกคน อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นแผงวงจรอะไรก็ไม่รู้นะ มีคนแนะนำไม่รู้ ไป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 ฉันจะเก็บไปสามร้อยทุกคน ไม่ดิฉันจะเก็บไปถึงพันนะลูกอมอันนี้ เดี๋ยวรอต่อพักสามนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน บาย